สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ร่วมมือกับวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน G-TECH จัดทำโครงการปั้นฝันด้วยพหุปัญญา พัฒนาทักษะอาชีพ สู่ฐานอนาคตที่มั่นคง
กิจกรรมนี้จะนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เข้าร่วมกิจกรรม โดยจะส่งเสริมให้นักเรียนนั้นเข้ารับการอบรมทักษะอาชีพที่นักเรียนมีความสนใจ และจะต่อยอดต่อไปในอนาคต
ผมได้มองเห็นถึงอนาคตของนักเรียนที่เรียนในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เห็นถึงความเป็นอยู่ เพราะนักเรียนส่วนหนึ่งที่อยู่ในวิทยาลัยของผม มาจากโรงเรียนขยายโอกาส ผมจึงรู้ถึงพื้นฐานชีวิต พื้นฐานครอบครัว พื้นฐานความรู้ของนักเรียนกลุ่มนี้ จึงเกิดแนวคิดที่จะสร้างฐานอนาคตให้กับนักเรียนโรงเรียนขยายโอกาส โดยการสร้างพื้นฐานอาชีพ
ในปีการศึกษา 2566 พัฒนาทักษะอาชีพให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 68 โรงเรียน ด้วยการลงพื้นที่เป็นพี่เลี้ยงฝึกอาชีพให้กับน้องๆ ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนต่อสายอาชีพ จนประสบผลสำเร็จในปีการศึกษา 2566
เราได้เห็นความสุข ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กที่เขาไม่มีความถนัดด้านวิชาการ แต่เขาได้ถนัดในส่วนของการสิ่งที่เขาชอบ เช่นเขาถนัดศิลปะ เขาถนัดพวกช่าง พวกล้างแอร์ พวกจัดดอกไม้ พวกเขียนแบบ ตัวนี้มันจะเป็นสามารถเป็นอาชีพได้ แล้วเขาได้มีรุ่นพี่จาก G-TECH เนี่ยไปฝึกให้เขา คือเห็นรอยยิ้มเราเห็นแววตาของเด็ก คือโครงการมันถือว่าประสบผลสำเร็จมากนะคะ เพราะเด็กขยายโอกาส เด็กขยายโอกาสคำว่าขยายโอกาส คือเขาไม่เด่นเรื่องวิชาการ เราต้องผลักให้เขาไปอาชีพ ปวช ก็สามารถที่จะ ประกอบอาชีพทำงานได้นะคะ ในส่วนนี้เราถือว่าประสบผลสำเร็จมากที่สุดของเขตพื้นที่เราค่ะ
จากการขับเคลื่อนพัฒนาทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ภายใต้เป้าหมายและเจตนารมณ์ขององค์กรทั้งสองฝ่าย ส่งผลให้ผู้เรียนมีแรงบันดาลใจ มีเป้าหมายที่จะเข้าศึกษาต่อในสายอาชีพ จากความสำเร็จในระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ของพวกเรายังคงต่อเนื่อง ท่านยงยุทธพรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 และท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เกรียงไกรปัญญาประเสริฐกุล ผู้รับใบอนุญาต ผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน G-TECH ทั้งสองท่านได้ให้ความสำคัญกับโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข จึงได้สานต่อโครงการในระยะที่ 3 ด้วยการส่งเสริมระบบการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ด้วยระบบการสะสมหน่วยการเรียนรู้ Credit Bank System มีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn สร้างสรรค์ส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ในช่วงปิดเรียนภาคฤดูร้อน พัฒนานักธุรกิจน้อย มีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจ การเรียนในระยะที่ 3 จัดให้มีเว็บไซต์ คลังการเรียนรู้ระบบออนไลน์ On Demand การเรียนจัดเป็นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในภาคทฤษฎีผู้เรียนสามารถเข้าเรียนได้ตลอดเวลา จากคลังการเรียนรู้ตามหลักสูตรรายวิชาที่ต้องการ และความสนใจของตนเอง มีการทดสอบระหว่างเรียน ผ่านระบบเมื่อเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ ในภาคปฏิบัติ มีการเรียนรู้จากสถานที่จริง และทดสอบภาคปฏิบัติจากผู้เชี่ยวชาญด้านทักษะอาชีพ มีระบบผลการเรียนสะสมในคลังหน่วยกิต เมื่อนักเรียนสนใจและค้นหาตนเอง รู้จักตนเองจากการร่วมโครงการในระยะที่ 3 สามารถนำผลการเรียนเข้าศึกษาต่อสายอาชีพ และในโครงการระยะที่ 3 ยังมุ่งเน้นส่งเสริมการมีอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน ด้วยการพัฒนาระบบสหกรณ์ พัฒนานักธุรกิจน้อย และนำผลิตภัณฑ์ฝากขายในสถานประกอบการ มีพี่เลี้ยงจากอาชีวะฝึกการคิดต้นทุน กำไร นำสู่รายได้ระหว่างเรียน การสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างสรรค์ปั้นอาชีพ เป็นความท้าทายที่จะนำพาอนาคตเด็กสู่สังคมภายนอก และฐานชีวิตที่มั่นคง